รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the million roads that I passed, and in so many people I have known, I heard so many words telling what is love, but I don't.
สวัสดี ค่ะคุณผู้ชมพบกับอันนาเชื้อประมงในรายการ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณ รายการที่จะมาบอกคุณผู้ชมว่า ความรักยังมีอยู่บนโลกใบนี้ และมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้อย่างมากมายค่ะ ผลิตรายการโดยสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย และสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคะในอาทิตย์นี้นะคะ เรายังอยู่กันที่ศูนย์คาเมเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์ปราจีนบุรี ศูนย์ช่วยเหลือผู้ทุพพลภาพและสงเคราะห์ผู้ยากไร้ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราได้นำเสนอเรื่องราวภายในของศูนย์แห่งนี้ไปแล้วค่ะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะนำเสนออีกหนึ่งภารกิจของศูนย์แห่งนี้ที่มีต่อชุมชนรอบๆศูนย์ค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ก็เป็นผู้อำนวยการของศูนย์แห่งนี้นะครับ มีความรับผิดชอบในเนื้องานในการดูแลนะครับผู้สูงอายุ ประจำวันอยู่แล้ว ในเวลาเดียวกันนะครับ งานที่เราทำนี้ไม่ใช่จะทำเฉพาะในการดูแลพี่น้องของเราภายในศูนย์เท่านั้น แต่เรามีภารกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องทำเป็นประจำ ปีหนึ่งสองครั้งหลักๆ ก็คือเดือนกุมภาและเดือนตุลาคมก็คือออกไปเยี่ยมพี่น้องของเรานะครับ ที่ยากจนยากไร้ในชุมชนนะครับ
ก็เราจะเริ่มออกเยี่ยมกันก็เดือนกุมภานี้แหละค่ะ คือรอบแรกแล้วก็รอบต่อไปก็เดือนตุลาค่ะ อันนั้นกำหนดกำหนดเวลาที่ออกเยี่ยมนี่แล้วก็ จะกำหนดวันตามแผนออกเยี่ยมของเราค่ะ
อ่าหน้าที่ของเราในการออกไปเยี่ยมผู้สูงอายุตามบ้านนะคะ ก็ไปเติมเต็มให้กับ ครอบครัวของแต่ละครอบครัวที่เขาอ่าประสบกับปัญหาขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวสารอาหารแห้งอ่าในการของเราไปก็คือเราจะเตรียมเซตออกเยี่ยมค่ะ ก็มีข้าวสารมีอ่าเครื่องอาหารแห้งอ่าเสื้อผ้าเสื้อผ้านี้เราจะ ได้รับมาบริจาคจาก อ่าบุคคลภายนอก
อยู่หรือเปล่า เอาใครก่อนล่ะทองหรือทองคำดี ใครล่ะฮะนู่นนะ เนี่ยจำได้หรือเปล่าบายดีไหม
เออธรรมดา
ร้อนไหม เหรอจำได้ไหมอ้าวเจ๊สานี่เรามีทีมน้องทีวี Power of Love อ่ะ เข้ามาด้วย ที่ทีมของพ่อเนี่ยที่เรามาเยี่ยมเยียนน่ะอืมเจ๊ทองอ่ะเออคนนี้เขาอยากมาดูว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงว่าทีมพ่อออกมาเยี่ยมเยียนคนยากคนจนยังไง แบบเนี้ยนะ
เยี่ยมยาย
เออมาเยี่ยมยายทำยังไงเนี่ยนะ
การออกเยี่ยมนะคะก็เราจะมีข้อมูลของผู้สูงอายุนะคะแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล เราจะมีข้อมูลตรงนี้มีรายชื่อแล้วก็ติดต่อประสานงานกับทางอสม หรือไม่ก็ชุมชนผู้ใหญ่บ้านผู้นำในหมู่บ้านตรงนั้นนะคะ คือเขาจะให้ข้อมูลของเราอีกทีว่ามีผู้สูงอายุ ที่รายใหม่ ที่เราคือเขาต้องการให้เราไปช่วยเหลือตรงนั้น
ในด้านสุขภาพนั้นก็เช่นเดียวกันทีมของเราไปนั้นไม่ใช่ว่าเราอาจจะไปแค่แจกของแต่ว่าเรา ให้ความเอาใจใส่ด้านฝ่ายจิตใจด้วยนะครับคือให้คำปรึกษาเช่นว่า คนยากไร้คนจนก็จะถามว่าดิฉันเจ็บป่วยด้านนี้ความดันอาหารทานไม่ลงหรือยาทานแล้วมีผลต่อนะครับข้างเคียงอะไรต่างๆนั้นทีมของเรานั้นก็ให้คำปรึกษาด้วยเช่นเดียวกัน
ที่หมอเจาะเลือดหลานก็มารับไป หรือว่าให้ทาง
แต่ผอมลง
แล้วเจาะหลายหลายหนละ
ไปเจาะหลายหนแล้ว
จ้ะสามสี่หนละ
เหรอ
จ้ะ
ทีมของเราก็ได้ออกมาเยี่ยม ยายทอง นายทองนะครับทองคำนะครับแล้วก็ยายทองนะครับทั้งสองพี่น้องก็ การต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสดีทั้งสองยายนะครับสิ่งที่เรามาประจำแล้วก็คือคุณยายเขามีอัธยาศัยแล้วก็ต้อนรับพวกเราแล้วก็จำพวกเราได้นะครับนะครับก็เชิญชวนบ่อยๆก็อยากให้เขามารับการสงเคราะห์ในศูนย์เราแต่ว่าผู้สูงอายุโดยทั่วไปแล้วนะคือก็ยังห่วงบ้านอยู่ธรรมดายังห่วงห่วงหลานหลานหลาน เหลนๆอะไรเนี่ยหรือคนที่เคยอยู่ด้วยกันอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นภาพที่ดีเพราะว่า เออชีวิตครอบครัวเขาถ้าผูกพันอยู่กับบรรดาลูกหลานอยู่ในครอบครัวมันก็จะมีความสุขมากกว่าอยู่ใกล้ชิดคนที่เขาเคยอยู่โอเคส่วนสงเคราะห์มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็เป็นบ้านหลังที่สองถึงแม้เราดูแลใจใส่ของเราแต่ว่า ความใกล้ชิดของเรามันก็ไม่เหมือนนะครับในสายโลหิตเดียวกันมันก็ไม่เหมือนคนที่อยู่ใกล้ชิดด้วยกัน
ตรงส่วนนี้นะคะก็ บางรายก็ลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ด้วยบางทีตายายอาจจะอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่สองคนตรงนั้นนะคะ คือเราก็ให้กำลังใจ หรือว่าบางทีเราก็ชักชวนเขาเข้ามาอยู่ในศูนย์กับเราแต่ว่า คือผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้วถ้าเขามีบ้านเขาก็ไม่อยากจะจากบ้านของเขาตรงนั้น เราก็คือไปเติมเต็ม ให้สิ่งอุปโภคบริโภค แล้วว่าส่วนที่เขา เอ่อเดินได้ไม่คล่องเงี้ยเราก็มีอุปกรณ์เสริมช่วยเดินให้ค่ะ
มาถึง ครับบ้านลุงไหลนะครับบ้านลุงไหลลุงไหลสวัสดี จำได้หรือเปล่า ครับ บ้านนี้นะเป็นโครงการที่เรานะครับ ติด งานอีกอย่างคือจะต้องมา ซ่อมแซมด้วยบางทีพ่อลืมพูดไปว่าเวลาที่เราเยี่ยมเนี่ยนะถ้าบ้านไหน ผุพังบางส่วนเช่นบันไดนอกชานเนี่ยพ่อก็ต้องมาตามงานด้วยคือเราจะต้องมาซ่อมแซมให้เขาด้วยนะ แล้วนี่ตกลงจะให้ขึ้นบ้านหรือบอกจะปิดอย่างเงี้ยจะให้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นตรงนี้
เอาขึ้นตรงนี้เหรอ
ไม่ได้ขึ้นตรงนั้น
แล้วไอ้นี่พ่อยังติดอยู่นะเดี๋ยวพ่อว่างพ่อจะมาซ่อมให้นะก็คือโครงการของเราอันเนี้ยนะว่าเยี่ยมเยียนด้าน ความชีวิตความเป็นอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องสุขภาพใหม่แล้วก็เดี๋ยวคือบ้านไหนที่ผุพังบางส่วนเนี่ยเช่นบันไดหรือนอกชานเนี่ยก็ต้องมาซ่อมแซมให้เขาโอ้นี่ยังติดอยู่เลยเพราะเดี๋ยวจะต้องมาทำให้นะ ต้องมาทำ
โอ้ยไม่หักหรอก
เย็นนี้ขอเป็นเจ้าภาพปลาทู หนึ่งมื้อสวัสดี สวัสดี
ก็ชีวิตความเป็นอยู่ของ อาตาหรือยายที่มีหลานอยู่ด้วยก็ยากลำบากมากเพราะว่าการออกไปหา งานข้างนอกก็ยากลำบากอยู่แล้วแถมยังจะมีหลานเข้ามาอยู่ด้วยอีกภาระในการดูแลก็เพิ่มมากขึ้น ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้นตรงส่วนนี้เราสามารถช่วยเขาได้บ้างแต่ว่า เราให้เขาได้มากไม่ได้ดังที่ใจเขาหวังเพียงแต่ว่าเราเติมเต็มให้เขาได้พอสมควรค่ะ
ก็ขอบคุณในสิ่งที่ดีๆแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เราทำนะครับชุมชนนะครับที่เราทำอยู่หรือทีมที่ออกเยี่ยมเยียนชุมชนอยู่นี้จะเป็นสิ่งที่เกิดแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายหลายคนนะครับเพราะเราไปทำนี้นะครับชุมชนข้างว่าข้างบ้านข้างเคียงเขายังสนับสนุนด้วยเขาเห็นว่าโอ้ยังดีนะยังมีทีมจากศูนย์สงเคราะห์ที่โคกวัดปราจีนนี้เป็นทีมที่ไม่ได้ทำเฉพาะในศูนย์เท่านั้นแต่ยังออกมาเยี่ยมเยียนด้วยมาให้กำลังใจก็ยังมามอบอุปโภคบริโภคด้วยเช่นเดียวกันก็ยังห่วงใยพวกเขาและเขาเองล่ะอยู่ข้างใกล้เคียงบางทีก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรแต่เราเองกลับไปได้ไปช่วยเหลือนี่แหละเป็นสิ่งที่เราก็ได้รับเสียงตอบรับมาได้เช่นเดียวกันก็ขอบคุณนะครับ ในโอกาสนี้
ทุกวันทั้งวันมีเรื่องต้องทำตั้งหลายอย่าง แต่ก็ยังไม่เคยสะดุดที่ตรงไหน ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้ พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา ปล่อยชีวิตให้ลื่นไหลไปกับเสียงเพลงได้ พร้อมกับเพื่อนที่รู้ใจทุกเวลา
ให้เงินเดินทางให้ชีวิตเดินไป บัวหลวง เอ็ม Banking
Can you tell me, what can you offer this office?
My name is Gonika. Um,
My name is Rinda. I graduated from Saint Teresa International College with a degree of Business Administration. During my college year, Saint Teresa had given me an exceptional experiences with all the extracurricular activities, career-oriented and globally competitive. Thank you.
เพราะภาษามาพร้อมกับโอกาส วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา เพราะทุกคนมีหน้าที่ จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าสิ่งที่เราทำทุกวันมีความหมาย เราไม่เคยเหนื่อย เราไม่เคยท้อ เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อหน้าที่ของเรา บริษัทจอห์นปอลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ท่านผู้ชมคะ รายการ Power of Love จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสค่ะ
วันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น วันสุดท้ายในพระภารกิจเสด็จเยือนเม็กซิโก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเยี่ยมและให้โอวาทผู้ต้องขังกว่า สามพัน คนในทัณฑสถานเมืองชิวดาดฮัวเรส ทางตอนเหนือสุดของประเทศเม็กซิโกติดเขตแดนสหรัฐอเมริกา เรือนจำแห่งนี้เป็นหนึ่งในเรือนจำที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลในเรื่องของการดูแลผู้ต้องขัง ที่ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการฆาตกรรมของโลก
Déjame amor para sembrar. Deja tus pasos en mis pasos. Pinta de luz la oscuridad. Muéstrame el cielo en tu mirada. Déjame amor para sembrar. Deja tus pasos en mis pasos.
จุดแรกที่พระองค์ทรงหยุดแวะทักทายเป็นส่วนของสถานปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ที่นี่มีผู้ต้องขัง เจ็ดร้อย คน พระองค์ทรงพบปะและสนทนากับพวกเขา พระองค์ตรัสว่า พ่อยังไม่อยากจะจากเม็กซิโกไปโดยมิได้แวะมาทักทายและร่วมเฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์พิเศษแห่งเมตตาธรรมกับพวกลูกก่อน จากนั้นพระองค์เสด็จประทับรถพระที่นั่งซึ่งเป็นคันที่ห้าแล้วสำหรับการเสด็จเยือนเม็กซิโกของพระองค์ครั้งนี้ เพื่อเสด็จไปยังแดนผู้ต้องขังที่มีความปลอดภัยสูง คือศูนย์ปรับตัวผู้ต้องขังเพื่อคืนกลับสู่สังคม มีจำนวนผู้ต้องขังทั้งสิ้น สามพัน คน โอกาสนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสให้โอวาทพวกเขาว่า ไม่มีสถานที่ใดที่พระเมตตาของพระเจ้าจะไปไม่ถึง การฉลองปีศักดิ์สิทธิ์พิเศษแห่งเมตตาธรรมนี้ คือการรื้อฟื้นการจาริกเดินทาง ว่าเราต้องมีส่วนร่วมในปีศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะได้ทำลายวัฏจักรแห่งความรุนแรงและอาชญากรรมให้หมดสิ้นไปจากตัวเรา ความเมตตาของพระเจ้าเตือนใจเราว่าการให้โอกาสคนทำผิดคืนกลับสู่สังคมนั้นมิได้เริ่มต้นจากกำแพงในเรือนจำแห่งนี้ แต่มันเริ่มต้นที่ท้อง ถนนด้านนอก
A los sin techo
ซึ่งเรา ให้โอกาสผู้ทำผิดได้มีที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างหาก
o a los presos, Mateo veinticinco, treinta y cuatro al cuarenta, Era para expresar las entrañas
นอกจากนี้ความเมตตาของพระเจ้ายังหมายถึงการเรียน รู้ว่าการ
de la misericordia del Padre,
เป็นนักโทษนั้นจะกลายเป็น อดีต
que se vuelve un imperativo moral
และเราต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้
para toda sociedad
จริงอยู่ว่าเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้
que desea tener las condiciones necesarias
แต่พ่ออยากจะบอกพวกลูก ว่า
para una mejor convivencia.
พ่ออยากจะฉลองปีศักดิ์สิทธิ์พิเศษแห่ง เมตตาธรรมนี้
En la capacidad que tenga una sociedad de incluir
พร้อมกับพวกลูก เพราะนี่คือโอกาสที่จะให้ลูกๆได้เขียน ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเอง
a sus pobres, a sus enfermos del Señor.
และก้าวเดินต่อไปข้างหน้า
Que el Señor los bendiga y los proteja.
ผู้ใดก็ตาม ที่เคยทนทุกข์
Haga brillar su rostro sobre ustedes y les muestre su gracia.
ระทมจากความเจ็บปวดอันแสน สาหัสในชีวิต แล้วสามารถกลับตัวกลับ
Les descubra su rostro
ใจได้ เราก็จะพูดได้เลยว่าเขาผู้นั้นผ่านประสบการณ์ตกนรกมาแล้ว
y les conceda la paz. Amén.
และเขาก็สามารถจะเป็นประกาศกในสังคมได้
Y les pido, por favor,
ทั้งนี้เพื่อเป็นการสอนเราว่าอย่าได้ทำผิดพลาดเหมือนกับที่เขาผู้นั้นเคยทำมา
Y sé que hay en tus ojos con solo mirar en abril. Cambiar el aire depende de ti, te ayudará. Vale la pena una vez más saber que quiero caminar junto a ti. Hoy quiero ser un hombre nuevo.
คุณผู้ชมคะในช่วงเมตตากรุณาอยู่ที่ใดวันนี้น่าสนุกสุดๆค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญที่มาร่วมพูดคุยกับเรา เป็นทั้งพิธีกรชื่อดัง นักแสดงและก็นักร้องค่ะ เชิญไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่าสองคนที่จะมาร่วมรายการกับเราในหัวข้อเมตตากรุณาอยู่ที่ใดในวันนี้เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ถ้าเกิดเอ่ยชื่อไปทุกคนก็คงต้องรู้จักนะครับเพราะว่าแวดวงที่เขาอยู่เป็นแวดวงของแสงสีเสียงนะครับหรือ พูดอย่างนั้นก็คงคงไม่ถูกนะครับเป็นศิลปินนักร้องพิธีกรดาราวันนี้เราอยู่กับคุณสุทธิตาปัญญายง
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับแล้วก็น้องนัททิวไผ่งาม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ก็ได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านมากเลยนะครับในวันนี้แล้วก็สละเวลามาพูดคุยกับเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับก็อ่าเรียกว่าอะไรดีคริสตังนอน
ครับ
<laughs> นอนมาเลยนะครับผมก็ตั้งแต่เกิดแล้วครับเป็นสัตบุรุษที่วัดพระมารดานิจานุเคราะห์ครับผม
ครับครับ คริสตังนอนก็คือล้างบาปตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ชื่อนักบุญอะไร
นักบุญอันตนครับ
อืมก็แล้วก็สังกัดวัดพระมารดาด้วยนะครับ
ใช่ครับสังกัดนี่เหมือนค่ายเพลง
สังกัดนะ <laughs> เซ็นสัญญาเอาไว้
อ่า
เออเซ็นไว้ไปตลอด
คือคือบันทึกทะเบียนล้างบาปตรงนั้นอ่าโอเคครับแล้วคุณนี่นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ของนิน่านี่เป็นคริสตังยืนค่ะคือคือเพิ่งมารับประมาณสักสิบปีก่อนนี่เองอะค่ะแล้วก็เป็นตอนตอนตอนแรกๆเนี่ยเป็นสัตบุตรวัดอัสสัมอัสสัมวิหารอัสสัมชัญนะคะแต่ว่าพอย้ายบ้านไปอยู่รังสิตคราวนี้ก็เริ่มระหกระเหินเล่เล่ร่อนละก็ไปอยู่วัดรังสิตบ้างหรือว่า
ยืน อืม เริ่มไม่มีสังกัด
เริ่มไม่มีสังกัดกลับมาใช่เป็นฟรีแลนซ์เริ่มเป็นฟรีแลนซ์บ้างอะไร
ครับฟรีแลนซ์เริ่มฟรีแลนซ์ ครับผม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็โอ้ยถือว่าเรื่องยาวค่ะถ้าให้เล่ากลัวว่าเกรงจะ
เรื่องยาว อ่าอ่าไม่เป็นไรแต่ว่าก็คล้ายๆว่าล้างบาปตอนเป็นเป็นโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ล้างด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะประมาณสิบ ประมาณปีสองพันสี่
เข้ามาเป็นคริสตชนแล้วก็ลงทะเบียนล้างบาปไว้ที่วัด
อ่าอัสสัมชัญบางรักค่ะ
อัสสัมชัญ
เข้าวัดไหมเอาถามผมก่อนนะครับ
ก็แล้วแต่
ก็เข้าแน่นอนครับเข้ามาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเนี่ยก็คือเหมือนที่บ้านเนี่ยครับเป็นเป็นแคทอลิกทั้งครอบครัวเลยตั้งแต่แบบบรรพบุรุษมาเพราะฉะนั้นแล้วคือตั้งแต่เด็กก็จะไปไปโบสถ์กับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วไงครับ
อ่าครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตอนที่เริ่มเป็นเริ่มเข้าประกวด เอเอฟ
อืม
เนี่ยครับ
ครับ
คือถ้าถามว่ามีช่วงไหนในชีวิตที่ไม่ได้เข้าวัดทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีตอนประกวดใช่
ช่วยเอฟ แต่ว่าเดี๋ยวนะโทษขอขอขั้นรายการตอนตอนที่เขาเข้าประกวดได้ดูไหมคือมันมีคนคนไปเจอว่า
อ๋อต้องไปอยู่ในนั้น ค่ะ
เจอว่าอะไร
น้องน้องนัทเนี่ยเหมือนเอาแม่พระเข้าไปด้วยเหมือนเหมือนสวดเหมือนคนบาลี
โอ้โหอย่าว่าแต่แม่พาเลยครับผมขนไปทั้งบ้านเลยครับ
คนไป คนไป <laughs> เข้าใจเลย
คือแบบขนไปหมดเลยครับใช่ครับมีรูปครอบครัวศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีไบเบิลไป
อ๋อ อ่าอ่าอ่า เขาเห็นสวดสวดแบบคนมาลีอ่ะมีคนไปเห็นไม่รู้จริงป่ะนะผมก็แต่ผมก็ดูดูนะช่วงนั้นอ่ะ
ก็ก่อนนอนไงครับเวลาก่อนนอนแล้วก็ก่อนก่อนขึ้นร้องเพลงทุกวันเสาร์ไงครับ
อ่า โอ้
ก็จะมีใช่ครับแล้วกล้องเขาก็จับก็คงมีคนได้เห็น
ก็สวด
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มากลับมาที่เรื่องเข้าวัดก็คือมีจะมีแค่ตอนประกวดที่ตอนนั้นเราต้องอยู่ในรายการและเก็บตัวสาม
อ่า
ค่ะ
เดือนนอกนั้นก็คือพอออกมาเนี่ยก็คือทุกๆอ่าทุกๆอาทิตย์จะยังคงได้ไปโบสถ์เพราะว่าถึงแม้ว่าช่วงที่เรางานเยอะครับก็จะบอกที่ค่ายเพลงไว้เหมือนแจ้งลาเช้าวันอาทิตย์
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาอะไรอย่างงี้
โอ้โห
ผมก็จะได้ไปตลอดครับครับ
อย่างนี้เนี่ยคือด้วยความว่าที่บ้านเนี่ยก็จะมีหลายหลักๆเลยทุกคนก็จะยังเป็นศาสนาพุทธอยู่เป็น
อืม อ่าแน่นอน
อ๋อครับ
มาคนเดียว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ
โดดเดี่ยวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะอ้างว่าเราจะไปเนี่ยก็จะแบบบางทีเขาก็จะแบบขึ้นเดี๋ยวไปต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราว่างหรือเวลาตรงกันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าเออไปด้วยกันไหมแล้วอย่างทุกวันนี้สามีเป็นพุทธใช่ไหมคะเขาก็จะโอเคบางทีถ้าเกิดไปด้วยกันได้เขาจะไปเตะๆอยู่หน้าวัด
อ๋อครับ ครับ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วลูกก็จะวิ่งเล่นวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกเพราะเขาไม่ชอบที่คนเยอะๆไง
อ๋อครับ
แต่ว่าแต่ว่าพี่พี่เขาแบบไอ้นี่นะ
อ๋อครับ ทำไม
ลูกจับล้างบาปหมดเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อครับ
สองคน
มีมีข้อตกลงยังไงไหม
ก็จริงๆคุยกันไว้คือตอนแรกอะสามีก็จะบอกเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ต้องล้างบาปอะไร
อืม
ตอนที่มาอบรมแต่งงานเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เออก็ ก็ดีก็ดีนะแล้วนางก็บอกเขาว่าเธออย่างน้อยให้ลูกมีมีสิ่งที่ยึดยึดจิตยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราสอนเขาไปในแนวทางที่เป็นแบบเราสอนเขาได้อะน่าจะดีกว่าที่ที่จะปล่อยไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ก็ดีนะ อืม อืมอืม
อืม
เขาก็ตัดสินใจอนุญาต
ครับ
ก็มีไปช่วยบ้างแต่เพิ่งเพิ่งมาทำช่วงหลังๆนะครับ
อืม
ช่วงแรกๆนี่คือเราก็แบบไปโบสถ์ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆแล้วเรามีเวลามากขึ้นด้วยด้วยด้วยตารางงานที่ตอนเราประกวดสิ่งใหม่ๆมันจะแน่นมากแต่พอตอนนี้เนี่ยเป็นนักร้องนักแสดงและงานมันเริ่มแบบจัดสรรได้ง่ายขึ้นเงี้ยครับ
ค่ะ จะสั่งได้
ครับครับ
ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเราน่าจะแบบ
แบ่งเวลา
ไปช่วยเผื่อแบ่งเวลาแล้วอย่างเอ่อโบสถ์มิสซาคริสต์มาสอะไรที่สำคัญสำคัญเงี้ยครับก็จะได้ไปช่วยเผื่อน้องๆเยาวชนเขาก็ไม่ใช่นักร้องใช่ไหมครับบางทีเขาก็จะแบบมีข้อสงสัยเผื่อเราช่วยเหลือได้อะไรเงี้ยครับ
ช่วยได้
เราก็ยังก็ยังมีของแถม
มีครับผมผมนี่มีของแถมแต่เพิ่งมีนะครับแต่คิดว่าจะมีไปเรื่อยๆครับผม
ค่อยๆค่อยๆ อ่าเอาเท่าที่ได้
ของนี้เนี่ยนี่เนี่ยเคยเป็นผู้แหมพ่อ
แก้บาป
แก้มาไปแล้ว
อืม
ของนี้นี่คือสมมติถ้าตอนตอนที่ตอนใช่ตอนที่อ่าอยู่อัสสัมชัญบางรักอะค่ะก็เป็นผู้อ่านเป็นผู้อ่านไม่ใช่
แต่ก็เป็นผู้อ่าน ผู้อ่าน
อืม
ว่าเดินเข้าไปอ่านจริงๆนะผู้
จริงจังด้วยนะผู้อ่าน
อ๋อ
อ่านแต่งตั้งเลยแต่ว่าพอย้ายเนี่ยปัญหาคือพอย้ายบ้านไปอยู่
จริงจังนะอืม
ครับ
ไปอยู่รังสิตเงี้ยเราก็ไม่กล้าเดินไปบอกพ่อหรอกว่าพ่อหนูเป็นผู้อ่านมาก่อนนะคะพ่อแบบอะไร
อยู่เป็นผู้อ่านมาก่อนนะคะอืม
<laughs> แบบเสนอตัวเองนั่น
ก็ไม่เป็นเออก็แค่แค่รู้สึกว่าถ้าถ้าพระท่านอยากให้ให้เราช่วยอะไรในเรื่องของศาสนจักรได้เราก็ยินดี
ช่วยอะไรได้
อ๋อครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็จะได้มาอย่างปีที่แล้วเนี่ยก่อนตอนช่วงมีจะมีน้องคนที่สองมีลูกคนที่สองก็ได้ช่วยคุณพ่อในงาน Power of Love หรือว่าร้องเพลงอ่านพระคัมภีร์ที่เป็นแบบอัดเสียงให้คนที่พิการทางสายตาอะไรเงี้ยก็ช่วย
ใช่ โอ้ไปทำอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ
ใช่ใช่เคย
้ ดีเลยครับ
ก็ก็เหมือนกับว่ามีอะไรถ้าเกิดช่วยได้เราก็ยินดีอย่างนั้นนะคะอยากที่จะแบบมามาเป็นคาทอลิก
อืม
อ่า
มากๆตั้งแต่เด็กแล้วจนสุดท้ายวันหนึ่งแม่เขาเห็นความตั้งใจเราเคยพูดไว้เล่นว่าถ้าบรรลุนิติภาวะนะอยากทำอะไรทำเลย
ครับ
เรื่องราวของพี่นิน่าและของพี่นัททิวไผ่งามยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ รอรับชมกันต่อได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Power of Love ในวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันอันนามีคำถามให้คุณผู้ชมได้มาร่วมสนุกกันด้วยค่ะ คำถามมีอยู่ว่า วันนี้รายการนำเสนอภารกิจใดของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส และไปที่ประเทศอะไร ส่งคำตอบมาได้ที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ชั้น แปด อาคารสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย หนึ่งสองสองทับหนึ่งหนึ่ง ซอยนนทรีย์ สิบสี่ ถนนนนทรีย์ ยานนาวา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ วงเล็บมุมซองว่ารายการ Power of Love หรือส่งอีเมลมาที่ power of love at thai catholic media dot com ของรางวัลมากมายรอท่านผู้ชมอยู่ค่ะ พบกับอันนาและรายการ Power of Love ได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
The one who loved us first.
The love that you and I believe will never pass away. Love is unity, brings unity by unity. By the love we have for others, each a candle that shines forth, that brings the light of Christ to all the world.